สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Elf Explorer นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในส่วนของ TM Machine นะครับ หรือตัว Tech นะครับ หรือตัว Disk Skill นะครับ ที่เอาไว้ใช้เรียนรู้ในส่วนของ skill โปเกมอนกันนะครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน โอเค พอดีเนี่ยผมมีของอยู่ในกระเป๋านะครับ มันเป็น TM Machine นะครับ อันนี้จะเป็น TM ที่ผมมีอยู่ แต่ว่าผมมีเป็นกล่องอยู่ตัวหนึ่งอะนะครับ ไหนนะผมพาไปดู นี่ครับจะมีกล่องของผมอยู่นะ เนี่ย มันจะมีกล่องอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนิดนึงนะฮะ กดเข้าไปตรงนี้ เนี่ยมันจะมีเศษของมันนี้ นี่ไง ก็จะเป็น TM นะครับ ระดับ SSR นะ คราวนี้เนี่ยนะครับ จะบอกทุกคนนะครับว่าเวลาเราดู skill TM อะครับ ให้ดูยังไงเนาะ นี่ครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ กล่องตัวนี้นะครับ มันเป็นกล่องที่เปิดออกมาเนี่ย จะได้รับในส่วนของ TM Machine ที่เป็นชิ้นเลยนะ กับอันเนี้ยมันต่างกันตรงที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นเศษนะครับ นี่เศษนะนี่ TM มันจะมีคล้ายๆกัน ให้ดูตรงสัญลักษณ์ให้ดีนะครับ ถ้าเป็นกล่องเกลี้ยงๆเงี้ย มันจะเป็นแบบว่า TM ปกติ มันจะเขียนเลยว่าเนี่ย obtain ได้ TM Machine ถ้าเศษก็คือมันจะเขียนว่าชาร์จโอเคไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะเอาชิ้นไหนนะครับผม ถ้าเป็นกล่องระดับ UR ก็จะเป็นพื้นแดงๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับ ของ TM Machine กันว่ามันดูอะไรยังไงบ้างเนาะ อย่างพอเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าอันดับแรกเลยมันก็จะเขียนบอกว่า Psy Shock ก็คือท่า skill เนาะ100เนี่ยน่าจะเป็นราคาขายนะครับผม เป็นราคาขาย เนี่ยเขาบอกว่าlearn skill move นะครับ ก็คือชื่อของ skill นะก็คือ Psy Shock Psy Shock นี่ก็คือการปล่อยพลังคลื่นนะครับคลื่นพลังจิตนะฮะ โจมตีใส่ศัตรูฝ่ายตรงข้ามนะฮะ แล้วก็ทำ damage ใส่เป้าหมายนะครับ ให้เป็น give physical damage นะฮะคำว่า give physical damage หมายถึง damage ทางกายภาพนะฮะ แล้วเขาก็จะเขียนว่า hit hit ก็คือความแม่นยำ100นะฮะ power คือความแรง 80 และนี่ครับเขาจะเขียนไว้เลยครับว่าจะมีrecommend นะครับ recommend Pokemon นะมีน้องๆถามมาว่าเฮ้ย TM อันนี้ใช้กับตัวไหน TM อันนี้ใช้กับตัวไหนนะครับ อย่างเช่น Psy Shock ของผมเนี่ยนะครับ Dis นะครับ แน่นอนครับ Psy Shock เป็น Dis skill ที่เป็นธาตุพลังจิตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในโปเกมอนที่จะใช้งานได้ก็คือธาตุพลังจิต แต่มันมีโปเกมอนบางตัวที่สามารถใช้ได้เหมือนกัน อย่าง recommend โปเกมอนเนี่ยเขาแนะนำว่าเป็นยุกซี่ ยุกซี่เป็นโปเกมอนพลังจิตอยู่แล้วใช่ไหมเอ็มลิสก็เป็นพลังจิตถูกไหมครับ แล้วก็อักนอมก็พลังจิตเนาะดาร์กมิวทูนะครับ กับอาร์ซิอุสเนี่ยมาแปลกนะฮะ ดาร์กมิวทูเนี่ยถ้าจะไม่ผิดมันไม่ใช่พลังจิต 100%เนาะแต่ก็สามารถที่จะเรียนรู้ Psyshock ได้อาร์ซิอุสเนี่ยเป็นประเภทปกติ แต่ก็สามารถเรียน Psyshock ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย skill นะครับของแต่ละท่าเนี่ยโปเกมอนบางตัวที่ไม่ใช่ท่าพลังจิตก็สามารถเรียนรู้ได้เช่นกัน อย่างดู skill Foul Play ก็ได้ Foul Play จะกิน skill ของธาตุความมืด โอเคไหมครับ นี่ครับมันก็เขียนว่า skill Foul Play นะครับ ก็ทำ damage นะครับใส่เป้าหมายฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ ความแม่นยำใน100 ความแรง 95 โปเกมอนที่ใช้งานได้ครับ ก็จะมียุกซี่อาร์เซอุสดาร์กมิวทูมิวทูมิวทูเฉยๆก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็นกวายนะครับอีเวอร์ทอเนี่ยเขาจะมีrecommendation ของ skill นะครับ ให้ คนที่กดใช้งานเนี่ยนะครับ รู้เลยว่า จะใช้กับตัวไหนคราวนี้เนี่ยนะครับ ให้ย้อนกลับมาที่ โปเกมอนของเราอีกรอบหนึ่ง สำหรับโปเกมอนของเราเนี่ยนะครับ เวลาเราดู skill ใช่ไหมครับ ก็ยกตัวอย่างเป็นมิวทูก็ได้นี่ครับตรงช่อง skill โปเกมอน1ตัวนะครับ จะสามารถสวมใส่ skill ได้ทั้งหมด 4 ช่องนะครับ เราก็เลือกเอาอะไรได้ skill ไหนนะครับผม แล้วก็ การใส่ skill นะครับคำว่า move เนี่ยนะครับ มันคือ skill ติดตัวนะครับ ที่มันจะปลดตามเลเวลของโปเกมอน ยิ่งโปเกมอนสูงๆนะครับ ก็จะปลดได้ ท่าที่ดีขึ้นอ่ะ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดผมอัพถึงเลเวล 80 ก็จะปลด Recovery Future Sight 88 แต่ว่าเราจะไม่พูดถึงตรงนี้เพราะอันนี้ผมเคยพูดไปแล้ว การดู skill ว่า skill ไหนเป็นกายภาพ skill ไหนเป็น skill เวท ก็ดูตามสัญลักษณ์นะครับ อันไหนเป็น skill โจมตี อันไหนเป็น skill support ก็ดูตามสัญลักษณ์เอานะฮะ คราวนี้นะครับไอ้ตรง TM นะครับ Machine เนี่ยมันอยู่ตรงคำว่า Text ทุกคนจะเห็นคำว่า Text เนี่ย พอเรากดคำว่า Text ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นการเรียนรู้ skill นะครับ ซึ่งคำว่านะครับ boostable เนี่ย เห็นตัวหนังสือสีเขียวไหม boostable ขวาบนของตัว skill เนี่ย มันจะบ่งบอกว่า Mewtwo เนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ Flamethrower ได้ นะครับ เรียนรู้ Psybeam ได้ Thunder Blow ก็ได้ skill สายฟ้าก็ได้ ประเด็นคืออะไรป่ะ Mewtwo แม่งสามารถเรียนได้ทุกท่าเลย ไฟก็เรียนได้ พลังจิตของมันก็เรียนได้ ไฟฟ้าก็เรียนได้ น้ำแข็งก็ได้ นะครับบูลดอสที่เป็น skill ดินก็เรียนรู้ได้ เนี่ยครับเดี๋ยว Ice Punch Fire Punch Thunder Punch skill Body Slam ของท่า normal ก็เรียนได้ Take Down Ice Beam Low Kick นะครับ เป็นของ skill ต่อสู้ก็ได้ เนี่ยพวก Agility เนี่ยครับ Nightshade นะครับ skill ของพวกธาตุ Dark เนี่ยก็เรียนได้นะครับเดี๋ยว นี่คือสามารถที่จะเรียนรู้ได้ หรือเรียนรู้ได้เยอะมากๆโปเกมอนหนึ่งตัวเนี่ยนะครับผม ไอ้คำว่า own 0เนี่ยหมายถึงไม่มีนะครับคำที่เขียนว่าbootable ก็คือเรามี list skill ของเราอยู่นะครับ พอเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับ เวลาเราจะเรียนรู้มาเนี่ยให้เรากด study นะครับเราก็จะเรียนรู้แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องกดคลิกไปที่ skill ก่อน สมมติเรากดไปที่Aura Sphere แล้วเรากดคำว่า text เนี่ยมันก็จะเอาไปแทนที่ Aura Sphere นะตอนเรากดดูให้ดีนะครับดูให้ดี คราวนี้เนี่ยนะครับเวลาเราดูตรงช่อง skill ถ้าเกิดว่าใครที่มาดู skill ตรงนี้นะครับมันจะไม่ได้บอกนะครับว่า มันจะบอกแค่ความหมายนะครับว่าโจมตีไปที่ฝ่ายตรงข้ามพลังเท่าไหร่ นะครับ มันไม่ได้บอกว่า recommendation Pokemon นะคำว่า recommendation Pokemon ให้เราย้อนกลับไปดูที่ตรงกล่อง skill เมื่อกี้เราก็จะเห็นว่า recommendation เนี่ยตัวไหนสามารถใช้งานได้บ้าง ตรงนี้เนี่ยมันจะโชว์เฉพาะนะครับ skill ที่ใช้งานได้เลยนะครับผมอย่างเช่นเนี่ยอย่างกราดอนเนี่ยก็จะเรียนรู้ skill ได้เห็นปะ Flamethrower Thunder Blow Metal Claw Dragon Claw ก็ได้แปลกไหมล่ะกราดอนเรียน Dragon Claw ได้ด้วยนะครับก็ไปลองเรียนรู้ดูนะครับดูจากค่าสกง skill เอาแล้วกันแล้วก็พวกกล่อง skill พวกนี้เนี่ย มันก็หาได้จาก การทำภารกิจในเกมไปแหละนะครับ เนี่ยไอ้พวกกล่องพวกนี้แหละเราก็ดูเอาเราอยากได้ skill ไหนซึ่งผมก็จะเลือก skill ที่มันแรงๆแหละส่วนใหญ่ก็จะดูพวก skill แรงๆหน่อยนะครับเอาไปสวมใส่ให้กับโปเกมอนเราได้นะครับผมตรงนี้ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็วิธี ดูนะครับ หลักๆเลยคลิปนี้ผมจะพูดถึงว่าเฮ้ยเราจะดู list skill นะครับหรือ TM ยังไงว่าเฮ้ย list ตัวเนี้ยโปเกมอนตัวไหนใช้ได้บ้างเพราะว่าบางคนอ่ะ เข้าใจไหมครับว่าสมมติบางคนเนี่ยเขา ไม่มี Thunder สมมติไม่มี Thunder แล้วอยากจะรู้ว่าเฮ้ยแม่ง skill เนี้ย Thunder คือถ้าเรามีตัวโปเกมอนอ่ะเราจะมองเห็นว่าโปเกมอนตัวไหนใช้ท่าอะไรได้บ้าง นะครับใช้ท่าใส่ list skill อะไรบ้างแต่ว่าบางคนอ่ะเขาไม่มีโปเกมอนอ่ะเขาไม่รู้หรอกว่าสมมติผมไม่มีฟิเซอร์เนี่ยตอนนี้ผมไม่มีฟิเซอร์นะผมไม่รู้เลยเฮ้ยฟิเซอร์แม่งใช้ skill อะไรได้บ้างโอเคเราก็ต้องมาดูตามกล่องนะครับ ในนี้แหละว่าเฮ้ยมันมี skill ไหนที่ฟิเซอร์มันสามารถเรียนรู้ได้บ้างอะไรเงี้ยครับก็ต้องดูตามชื่อเอานะครับเห็นชื่อตรงนี้ก็คือมันก็เรียนได้แหละนะครับอย่างเงี้ย นะครับซาเชียนดากอนไนท์ เนี่ยซุยคุนเลจิล็อกเลจิไอเรียนได้เนี่ย ซารูทเรียนได้ไคโอกาลูเกียนะ Waterfall Dragon Claw นะครับของมังกรเนี่ยเลโคซ่าเรียนได้กลาดอนมิไรดอนอาซิอุส โคไลดอนก็เรียนได้นะครับประมาณนี้ โอเคเนาะอันนี้ก็คือวิธีดูว่าเฮ้ย skill นี้โปเกมอนตัวไหนใช้งานได้นะครับผมความแรงเท่าไหร่ความแม่นยำเท่าไหร่มี CC อะไรไหมนะครับมันก็จะบอกนะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ